ไอเสมครับ
ว่า
ขอดีแม็กเทาแลมโบหน่อยครับ ผมหามาตั้งนานแล้ว ไปป้ายแดงก็ไม่มีของให้ผมครับ ไอเสมจัดให้ผมหน่อยครับผม
<laughs> ไอเสียอีกแล้ว
ครับ
บ่หาให้แต่เมียเท่านั้นแหละมันบ่
เออ
น่าดิม
หาให้น้ำก็ดีครับไอ้
ได้ <laughs> นี่แหละหาเอาในคอมเมนต์นี่แหละเมียผู้สาวหลายอยู่ดอก
เออ
ช่องไอเสมนั่นนะ <laughs> ผู้สาวหลายผู้เดินติดตามไอเสมอยู่
อืม
นะอ้าว 1.9 เทาแลมโบหามาตั้งนานแล้วไปป้ายแดงก็ไม่มีของให้เพิ่มเงินแล้วให้สั่งจอง แล้วก็ให้รอ รอ รอแล้วรออีกรออีกรอแล้ว <laughs> รอแล้วก็ไม่มีรอแล้วสงกรานต์ก็จะได้ลดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
บอกอีกทีนู่นปีใหม่นู่นนะถึงจะได้
อืม
จองสงกรานต์ได้ปีใหม่
อืม
จะรอไหม
ไม่รอ
ก็ต้องมาหา
ไอ้เสม
ใครอยากได้ 1.9 เทาแลมโบวันนี้มาแล้วครับป้ายแดงไม่มีของมาหาไอ้เสมรถซิ่งรถมือสองสภาพป้ายแดงแต่ขายถูกกว่า 2-3 แสนสุดไม่สุด
สุดจัด
ไปชมเลยครับนะสองคันเอาคันแรกก่อนมา นี่คือ 1.9 เทาแลมโบคันนี้เทาแลมโบคันนั้นเทาเฟอร์รารี่
อืม ได้ได้ได้ ได้ได้
มันก็อันเดียวกันหรือเปล่าวะ
แล้วแต่จะเรียก
อ้าวคันนี้ล้อแม็ก CE 28 ไมล์หลักหมื่นโลเท่านั้นนะ
อืม
ไมล์บางคันอีก 9,000 โลก็มีนะ ไม่ถึงหมื่นนะ5,000
5,000โล
โลเหรอ
ครับ
วิ่ง 5,000 โลกูจะบ้าตาย กูจะบ้าตายดูดิ ดูดิ
เนี่ยคันนี้5,000โล
คันนี้ 5,000 โลเหรอ
ครับ
ดูดิถุงยังไม่แกะเลย โอ้เฮ็ดเอียงก็ แกะถุงแกะถุงเลยนะพี่น้องเด้อ
มาสิแตกค่าถุง
5,000 โลผ่อน 8,000 ตลอดสัญญา นะเดี๋ยวแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดง1คันโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวดูห้องเครื่องไปด้วย นะเอาใครสนใจเทาแลมโบคันนี้ liner ไม่มีเจาะออกป้ายแดงเพิ่ม 5,500 ค่า liner แม็กเพิ่มอีกเกือบ 20,000 นี่ 5,000 โลได้รถใหม่ป้ายแดงเลย
อืม
สุดไหม
สุดจัด
มาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวจะมารถไอ้สีม เขาขายคืนสักประกันมาว่าไอ้ <laughs> ข่อยคือย่านให้รถมือสองเนี่ยเอ้ยกระเบิ้งเลยเป็นอย่างนั้นเห็นบ่
เบิ่งบ่เป็นเนาะ
ข่อยเบิ้งรถบ่เป็นเนาะเห็นบ่หัวน็อตบ่ถอดร่องแก้มบ่ถอดฝากระโปรงบ่เคยถอดเห็นบ่ ฝากระโปรงก็บ่เคยถอดเห็นบ่ <coughs> สบายใจได้ยัง
สบายใจแล้ว
รถบุเนี่ยบ่มีรถชนรถความรถต่ำอย่างแน่นอน
ครับพอยังไง
นะ ชนอยู่อย่างเดียว
ชวนหยัง
ชนงวด ไม่ได้ผ่อน3
งวด
งวดติด
งวดชนงวด
งวดชนงวด3 งวดติดยึดเลย <laughs> เฮ้ยมุกเก่าแล้วครับไอ้มุกเก่าแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่
เอา มุกเก่ารีรันใหม่
พวกคลิปเก่าลบออกหมดแล้วไงนะเดี๋ยวเผื่อ FC ใหม่เขายังไม่รู้
ยังไม่รู้มุกนี้เดี๋ยวมาเล่นใหม่
เอาเทาเฟอร์รารี่คันต่อมานะคันนี้ปี 2022 มันเท่าอันเดียวกันนั่นแหละมั้งล้อแม็กเวล นะผ่อน 8,000 เหมือนกันฟรีดาว นะตอนแรกว่าจะเล่นบอกว่าสองคันนี้ขายคันละแสน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เล่นไปแล้ว ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
<laughs> ซื้อเดี๋ยวมีคนซื้อสองคันเลย
มันจะซื้อสองคัน
ไม่ได้ไม่ได้ เอาผ่อน 8,000 คือขายคันละแสนโอ้สองคันทั้งคู่เลย
ข่อยซื้อสองคันโหลดได้
เอาอย่าเอาคันไหนเรียกคันนี้ถึงหมื่นไหม
8,000เหมือนกัน
อันนี้ 8,000 คัน 5,000
อ๋อไม่เหรอไม่
ไม่
โอ้
โอ้โหโคตรสุดครับล้อแม็กอยากได้ลายไหนเลือกมาไปป้ายแดงแล้วไม่มีรถไม่มีของจองสงกรานต์ <coughs> รอชาติหน้าเฮ้ยไม่ใช่รอปีใหม่ <laughs> มาหาไอ้เสียมเลย
โอ้ยรอโดนโพดเจ้ากะซ้ำไปบูรี่เราเสียเนาะ กะสิบ่เกิน 3-4 เดือนหรอกนะ
แล้วมีอย่างนี้เลยนะ ไม่ผ่านแล้วไม่บอกเขาลอยเขารอ
ปล่อยเขารอ เขาก็ไปหารถเมื่อบ้านมาท่าน
เอา 8,000 ตลอดสัญญา เรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดเรื่องเงินจองบ่ต้องเว้า เพราะว่าไอ้เสมฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งรถฟรีทั่วไทยโอเคบ่
โอเคครับ
นะ ต่างจังหวัดซื้อได้บริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้าน นะรปภ.ขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียว นะเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปให้เป็นสะพานบุญพี่น้องได้มาซื้อรถสวยรถงามรถไม้หน่อยๆและอะไรที่สำคัญได้โปรแถมมอเตอร์ไซค์แค่นี้ก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้องผู้ที่แชร์แล้วโอเคป่ะ
โอเคครับ
นะแชร์ไปได้หลายครับให้ผู้ทุกข์ผู้ยากได้เห็นคลิปนี้ได้มาซื้อรถไอ้เสมนะอ้าวฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว